สถานะที่ถูกลืมมีโอกาสโดนเท จริงหรือไม่เดี๋ยวไปเช็คกันว่ามีสถานะใดบ้าง สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้วันที่ 12 พฤษภาคม 2563 นะครับก็มีข่าวความคืบหน้ามาแจ้งกับพี่น้องประชาชนที่ติดตามนะครับช่องของนายเอกอยู่ด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มีหลายท่านหลายคนนะครับสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายนะครับก็สืบเนื่องจากข้อมูลนะครับที่ทางกระทรวงการคลังได้มีการโพสต์นะครับข้อความออกมานะครับทางเพจของกระทรวงการคลังนะครับ ที่มีการโพสต์บอกว่ามีความคืบหน้าไปแล้ว 14 ล้านคนนะครับจากท่านรวรนแสงสนิทนะครับท่านที่อยู่ในภาพเนี่ยนะครับก็คือ ก็มีการ แถลงข่าวความคืบหน้าออกมาอยู่ตลอดนะครับวัน 2 วันครั้งหรือ 1 วันครั้งนะครับแต่ มันก็ยังมีนะครับหลายคนหลายท่านนะครับที่สถานะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนอะไรเป็นต้นมาเนี่ยนะครับมีหลายท่านหลายคนนะครับที่สถานะยังไม่เปลี่ยนนะครับที่สถานะยังไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับก็มีเยอะนะครับหลายคนมีการแสดงความคิดเห็นออกมานะครับว่า มีสถานะอย่างเนี้ยจะเป็นอย่างไรสถานะนี้จะเป็นอย่างไรตรวจสอบนานมากเลยนะครับจะเป็นอย่างไรทบทวนสิทธิ์นานมากแล้วนะครับ ไม่มีใครมาตรวจสอบสักทีนะครับทั้งที่ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการแจ้งว่าภายในวันศุกร์เนี้ยจะมีการจ่ายเงินให้ครบทุกคนที่ผ่านเกณฑ์นะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันได้เลยนะครับว่า เมื่อมีการโพสต์ข้อความออกมาแล้วของกระทรวงการคลังนะครับก็เป็นเพจเกี่ยวกับ การประชาสัมพันธ์ของกระทรวงนั่นแหละครับก็มีคนโพสต์ คอมเมนต์นะครับสอบถามเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู โพสต์ข้อความของ พี่น้องประชาชนพวกเรากันได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็นะครับ บอกว่านะครับความคิดเห็นแรกนะครับบอกว่าทบทวนสิทธิ์วันที่ 20 นะครับเดือนเมษาเนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลย ไม่ใช่ว่าทบทวนวันที่ 10 เดือน 5 ได้ก่อนนะ ช่วยฟังเสียงคนทบทวนสิทธิ์ วันที่ 20 เมษายนด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มีบอกออกมานะครับนี่นะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ต่อนะครับ บอกว่าใช่เราก็ว่าแฟนเราทบทวนวันที่ 20 เมษา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนทบทวนหลังๆได้กันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกข้อความหนึ่งนะครับ บอกว่าของแม่ทบทวนตั้งแต่วันที่ 20 และยังไม่มีความคืบหน้าเลย นะครับ ข้อความถัดไปนะครับ ใช่สิคะ เหมือนรอแค่วันเวลาให้หมด พวกเรา ก็หมดสถานะเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นความน่าเห็นใจนะครับกับพี่น้องนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ บอกใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวไม่เกิน 17 นี้แน่นอนค่ะ รอหน่อยนะอันนี้ก็ตามข้อมูลที่กระทรวงการคลังได้เปิดเผยออกมาว่า ภายในวันที่ 17 นี้ปิดจ็อบปิดโครงการนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้อความถัดไปก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า แล้วถ้าไม่ได้ล่ะคะ จะอธิบายว่ายังไงต่อ นี่นะครับ ก็มีคนที่อยู่ในสถานะนะครับ ทบทวนสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 และถ้านับมาถึง วันนี้วันที่ 12 พฤษภานะครับ ก็ 20 กว่าวันนะครับ 20 กว่าวันนะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ บอกทบทวนวันที่ 21 เงียบมาก เจ้าหน้าที่ไม่มาตรวจ สถานะก็ไม่เปลี่ยน กลัวโดนเทค่ะ นี่นะคะ ข้อความถัดไปนะครับ บอกว่า ก่อนมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่เขาโทรมาไหมครับ หรือมาหาเลย ของผมทบทวน วันที่ 30 เมษาเหมือนกันครับ แต่ไม่มีใครติดต่อมาเลย สถานะก็ยังคงไม่เปลี่ยนนะครับ ข้อความถัดไปบอกว่า เขาโทรมาก่อนตอนสายๆ พอบ่ายสองก็มาถึงบ้านเราค่ะ แต่เขาไปตรวจคนอื่นๆก่อน หน้าเรามาแล้วค่ะ นี่นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์มาตรวจสอบอย่างแน่นอนนะครับ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าสงสัยคงต้องรอต่อไป เพื่อนๆที่ลงทบทวนวันที่ 30 เมษาก็คง ไปตรวจหมดแล้วแหละ สรุปวันเวลานี้ แก้ไขข้อมูล รับเงินอย่างไม่เข้า แต่ทบทวนสิทธิ์ คืออะไรครับ นี่แล้วช้าเหลือเกิน ทำให้ไวหน่อยสิ ไม่รู้เรื่อง รอรถ เข้าออกไปวันๆนี่นะครับก็มีคนคอมเมนต์หลากหลายนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับ อีกอันนึงนะครับเผื่ออาจจะไปตรงใจกับหลายๆท่านนะครับที่ยังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่30 เมษายนเรื่องยังเงียบอยู่เลยค่ะไม่เห็นมีผู้พิทักษ์สิทธิ์มาตรวจสอบเลยถ้าบอกว่าไม่ผ่าน ถือว่าไม่ยุติธรรมนะคะแล้วก็มีคนคอมเมนต์ตอบนะครับดูจากยอดณวันที่ 11 ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ14 ล้านราย เหลืองบแค่2ล้านรายแต่เหลือกลุ่มที่ยังไม่ผ่านก็คือแยกออกมาให้ชัดเจนเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้บอกว่ากลุ่มที่เพิ่งส่งข้อมูลเข้าไป ยังไม่ผ่านหลายแสนคาดว่ากลุ่มนี้จะผ่านก่อนกลุ่มทบทวนอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกนะครับจะเป็นกลุ่มที่ ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกลุ่มถัดไปกลุ่มรอตรวจสอบอันนี้ไม่รู้จำนวนนะครับนี่ตอนนี้ถ้าใครอยู่ในรอตรวจสอบสามารถคอมเมนต์บอกนายเอกมาได้นะครับแต่คาดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับเนี่ยนะครับสถานะที่บอกว่ารอตรวจสอบข้อมูลนะครับกลุ่มถัดไปก็คือกลุ่มทบทวนสิทธิ์ ประมาณ2ล้านกว่าโดยเฉพาะคนลงทบทวนตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนถ้าให้คงเปลี่ยนสถานะนานแล้วเพราะ คนทบทวนสิทธิ์ เดือนพฤษภาอย่างได้แล้วเพียบเลยนะครับน่าจะมีคนอดหลายคนใช่ไหมนี่ มาหลอกให้รอ จน ผู้พิทักษ์สิทธิ์ตรวจแต่ไม่มานะครับ เปลี่ยนสถานะให้ แบบไม่ตรวจก็ไม่มีแถม อาจจะ บอกเหตุผลว่าเราไม่ได้เพราะ นั่นนี่นะครับ แต่เราก็ทบทวนไม่ได้แล้วเพราะปิดทบทวนไปแล้วนะครับนี่นะครับก็มีคนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เรา 20 เมษายนนิ่งมากพอดูตัวเลข นี่เสียวเลยเพราะจะครบอยู่แล้วใช่นะครับตอนนี้ใกล้จะครบ16 ล้านแล้วนะครับ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่ารอครับมีหลักฐานไม่ต้องกลัว ว่าไม่ผ่านผ่านแน่อันนี้ก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะครับก็น่าจะตรงใจกับ ผู้ชมผู้ฟังอยู่ตอนนี้หลายคนนะครับน่าจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนี้หลายท่านหลายคนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปตัวเลขให้ดูนะครับอันนี้คือกลุ่มของผู้ขอข้อมูลเพิ่มเติมกลุ่มที่กรอกข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้วเนี่ยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้วนะครับมีจำนวน 6.5 ล้านนะครับ และมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเนี่ย 6.1 ล้าน ขาดอีก 400,000 นะครับ ขาดอีก 400,000 คนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับ มีมาขอทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ย 6.5 ล้านนะครับ ตัวเลขที่นิ่งแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ปิดทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว แล้วมีคนผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย นะครับ ล่าสุดข้อมูลตรงนี้ตั้งแต่วันที่ 7 นะครับ 3.8 ล้านคนนะครับ แต่ยังไม่ทราบว่าตั้งแต่วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 11 เนี่ยนะครับ และมาถึงวันที่ 12 เนี่ยนะครับ 8 9 10 11 12 เนี่ยจะเพิ่มจาก 3.8 ล้านเนี่ย ไปกี่คนนะครับ เพราะ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ที่ว่าผ่านเกณฑ์ 3.8 ล้านคนมีข้อมูลมา 5 วันแล้วนะครับ น่าจะมีตัวเลขเพิ่มเติมเข้าไปแล้วแหละนะครับ แต่ที่คำนวณดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะขาดอีก 1.7 ล้านนะครับ ก็ใกล้เคียงกับตัวเลข ที่ว่าจะครบ 16 ล้านคนก็คืออีก 2 ล้านนะครับเนี่ยนะครับน่าจะใกล้เคียงนะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากพ่อพี่แม่ป้าทุกคนไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวฝากกันแล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ ก็เป็น ข้อมูลที่นายเอกได้รวบรวมมา แล้วก็นำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มี ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอน ขอให้ทุกท่านสู้ต่อไป คนที่รอก็รออย่างมีความหวังนะครับ ก็ ขออย่าให้ ไม่ได้เลยก็แล้วกันนะครับ ขอให้ได้กันทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ก็สาธุด้วยนะครับ ให้ได้รับเงินกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ